สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาพบกับช่องแม่หมูพาโชคค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูสิพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่น้อยฝันแม่นเนาะค่ะในงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2565 โค้งสุดท้ายเนาะค่ะมาเบิ่งมาฟังไปนำแม่น้อยเด้อค่ะว่าสิได้เป็นตัวใดเนาะค่ะ มารับชมรับฟังพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะค่ะ
พ้อกันอีกแล้วเนาะโค้งสุดท้ายเนาะเฮาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ได้มาแล้วล่ะ
ค่ะ
อาจจะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นงวดสุดท้ายเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบ่อยากให้บ่อยากให้ก็บ่เอาแล้วเนาะเอาแต่เลขความฝันแม่น้อยก็แม่นคือได้ยินในโทรศัพท์นำกันนี่ล่ะว่าเป็นจังไดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เออก็ซื้อเอาแม่นบ่แม่นมันก็ขึ้นอยู่ กับเพิ่นให้ล่ะเพิ่นก็ว่าตัวนี้ล่ะ
ครับ
FC นะ
ค่ะ
ก็บ่ต้องเว้าถึงหลายดอกซื้อเอาโลดแม่นบ่แม่นก็
อืม
ซื้อถิ่มไว้เลขสามตัว100 200ก็
ครับ
ซื้อโลดหามันเข้า
ค่ะ
อืม
อีก
ค่ะ
ครับ
จ้ะนี่ละตัดซื้อโลด
โอ้942
จ้ะ
ครับ
ค่ะ92 29 19 91เนาะค่ะ
จ้ะเฮาได้จังซี่ล่ะเพิ่นต่อไปเพิ่นว่าเพิ่น
ครับ
จะสิบ่ให้อีก
ครับ
เออบ่ให้เฮาก็บ่เอาเนาะ FC เอาเลขฝันยายน้อยก็ได้
ค่ะ
<laughs> ครับ
เลขฝันยายน้อยก็เข้าอยู่ดอกเข้า
ค่ะ
ครับ
คือเก่าหั่นล่ะ
อืม
งวดยายน้อยก็ฝันดีอยู่
ครับ
ยิ่งเมื่อคืนยังฝันว่าเจ้าของถูกจับหนีไปไสก็บ่พ้ม
ครับโอ
ก็บ่มุมก็คือก็สิแม่นแล้วล่ะว่าเขาจับเจ้าของงวดก่อนก็ว่าเขาจับแล้วเขาสิตีทุบหัว
้ ครับ อืม อืม
บัดนี้งวดนี้ก็มาฝันว่าอั่นพอซื้อเลขตัว90แล้วอะนะ
ครับ
ตัว90แล้วตัว60แล้วก็มาฝันว่าอั่นพ่อใหญ่อยู่เรือนน่ะมันมีเมีย
ครับ
เมียอีกแต่ว่าเป็นเมียผู้เฒ่า
ครับ
สองคน
อืม
ก่อนหน้านี้ก็สอนสู่บ่าวเฒ่าฟังอยู่บัดนี้
ครับ
พอดีก็เลยได้เลขมาก็เลยมาว่าก็มามีหลักเก้าคือกัน
อ่า
92ยายน้อยก็ตีอยู่ว่าพ่อใหญ่อยู่เรือนเลาเฒ่าคิดในใจอะนะ
ครับ อืม ก็ได้มาแล้วบ่ยายน้อย
ค่ะ
เออได้มาแล้ว
ครับแต่ว่า
ก็บัดจั่งเบิ่งเนาะ
เพิ่นก็บ่อยากให้บ่ยายน้อย
เออเพิ่นก็บ่อยากให้เพิ่นก็เว้าให้ยายน้อยดอกก็สร้างเพิ่นเถาะ
ครับ
คนต่างจิตต่างใจเนาะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เพิ่นว่าอยากให้เป็นทานแก่คือยายน้อยก็สร้างเพิ่นเถาะ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
เฮาก็บ่โคตรบ่เครียดบ่หยังให้เพิ่นดอกเพิ่นว่าบ่ให้ก็
อืม
บ่ไปเอานำเพิ่นดอกมันบ่
ครับ อ่า
ค่ะ
รวยพร้อมกันดอกนะคน
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ FC
แม่นค่ะ
ครับ
เออมันบ่รวยพร้อมกันดอก
เอา
ค่ะ
อาจจะได้
เออ
งวดนี้เนาะงวดหน้าไอ้เนี่ยบ่ได้จังเอาเลขความฝันนิดหน่อยเอาเนาะครับเนาะ
เออ เออ เออเรื่องความฝันยายก็
ครับ
น้อยก็
ค่ะ
ได้แล้วล่ะ
ก็ถูกแล้วเนาะค่ะแม่น้อยเนาะ
เออก็ถูกแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ถูกแทบทุกงวดแม่นสิได้น้อยได้หลายมันก็บ่เป็นหยังดอก
อืม
FC
ครับ
เพิ่นบ่ให้ก็บ่เป็นหยังดอกให้เพิ่นเอา
ค่ะ
เนาะ
ซะ
ครับอืม
ค่ะ
ครับ
ให้เพิ่นเป็นเศรษฐีเฮาก็เป็นมหาเศรษฐีก็ได้ดอก <laughs> เออ
<laughs> ค่ะ
เอาครับ
เอานี่เด้อเบิ่งเด้อ จ้านี่ล่ะเอาเลยเอาเลย FC
ครับสี่ 942
จ้า
ครับ2992 1991ไม่ใช่หน่อยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับผม
นี่ล่ะ
โอ้อาจจะได้น้ำเพลินแค่งวดนี้ ครับกับว่าเป็นหยังนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
เพราะว่าจังใดก็จังตามเลขความฝันยายน้อยเอาเนาะครับเนาะกับเลขนก
จ้าจ้า
ค่ะ
ห้องบอก
จ้า
ครับ แต่ว่าคือว่าเดือนหน้าว่ายายน้อยจะบินแล้ว
<laughs> ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตา
ครับ
FC
โอ้ครับท่านผู้ชมครับ
อืม
วันที่ 9นั่นล่ะติ
ยายน้อยเพิ่นเดือนหน้าเพิ่นก็จะบินเกาหลีบ่ครับยายน้อย
จ้าไปเที่ยวไปเที่ยว
ครับไปเที่ยว
บินวันที่9 เลยบ่คะแม่
เที่ยว จ้า
ครับ
อืม
วันที่ 8นี่ก็ไปแล้วไป
อืม
ลงกรุงเทพวันที่ 9บินตี 2
ครับ
อืมค่ะ
อืม ครับผมเอานี่ครับท่านผู้ชมครับ 942 92 29 1991นะครับยายหน่อยไม่ต้องถามมาแต่ใส่ได้ยายหน่อยเนาะ
จ้าซื้อโลด
ค่ะ
ครับครับมากะนี่ครับพิจารณาเบิ่งเอากับมาตามด่วนๆให้
จ้า
นี่ครับ ยายหน่อยว่าอาจจะได้แค่งวดนี้บ่ครับยายหน่อย อืม
แค่งวดนี้ก็สร้างต่อแถวเลขยายน้อยยาย
<laughs> ก็เป็น
ค่ะ
น้อยสิให้อีกอยู่
ความฝัน
ค่ะ
ครับ ถ้าจังใดก็ทางงวดหน้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะยายหน่อยเนาะครับ
จ้าบ่เป็นหยังดอก
ก็มาตามเลขความฝันกับเลขนกยายหน่อยเอาครับแต่ว่าเก้านี่ก็มาตรงกันเนาะยายหน่อยเนาะ
แม่น
ครับ
สี่นี่ก็มาตรงเลขหลักร้อยยายน้อยเด้
ครับ 42นี่ตัดเอาบ่ได้ตัดให้เห็นบ่
อา ตัดเอาโลด FC
942ครับแต่ว่าเพิ่นเน้นมาที่92
อืม
29 9119นะครับเนาะ
อืม อืม
ครับเอาครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับยายหน่อยเพิ่นก็ว่า
ค่ะ
งวดหน้าอาจจะบ่ได้น้ำเพิ่นเนาะยายหน่อยเนาะครับผม
อา
ก็อาจจะได้แค่งวดนี้แหละครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา ยายหน่อยกับมักบ่ยายหน่อยตรงกับไอ้
ยายน้อยมักอยู่
ลักเก่า ครับ
มักอยู่แต่ว่ายายน้อยแต่บ่มักแต่สองแต่ว่าก็
ครับ
คือว่าของเพิ่นเนาะก็ช่างซื้อโลด
ครับ ครับ อืม
ยายน้อยว่า เด็กน้อยจูงเด็กน้อยย่างวนไปวนมามันสิเป็นตัวนี้ซะมากกว่าเด้อ
ครับ อืม ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าในใจมัก 14
เฉลยเฉลยเฉลยออก
ค่ะ
ครับ
ผู้เฒ่านี่ตัดไปเลยแต่ว่านี่ความเฉลยของยายน้อย
ครับ ครับ
ว่าจูงเด็กน้อย
อืม ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงจูงเด็กน้อย
ครับ
ผู้เฒ่าผู้หญิงจูงเด็กน้อยย่างไปย่างมาเด็กน้อยสองคน
ครับ อืม
บ่แน่เด้อจูงมันต้องจูงสองข้างเด้อ
ครับ
หาม
เออต้องจูงหามนี่
ค่ะ
คิดเบิ่งเอาดีๆ
ครับ
ค่ะ
คิดเบิ่งเอาดีๆเด้อ FC มันต้องเป็น4
ค่ะ
อืม
เด็กน้อยกับ 1 1 ย่างไปย่างมาเอาเลยเลขหาม 1 4 1 คือ
ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะ
สุดท้ายของยายน้อยนี่
อ๋อแต่ยายหน่อยมัก
ค่ะ
นี่ล่ะ
141
บ่มักดอกเลขตัวว่าเพิ่นให้นี่มัก141ของเจ้าของนี่บัดนี้
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะ
อืมเอา
ซื้อโลด
จังใดก็จะถิ่มเลขยายหน่อย475เนาะยายหน่อยเนาะ
เลขยาย
ค่ะ
ครับ
น้อยนี่ 475 กับ
เลขยายหน่อย 475 ครับ
กับ 90
กับ 90ครับ
90 อา
ค่ะ
9060ยายหน่อยว่า 9060ติดไว้นำ
9060 นั่นล่ะ
ครับเอากลับมา
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีถูกหวยด้วยเงินไปน้ำกันเนาะค่ะในงวดวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2565 เนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ